หลิวเอ้ย หลิวครับ อาหลิว ฮะ อาหลิวทำอะไรครับ ให้แม่ดูดิ ว้ายมันมีอะไรในนั้น ฮะ มีอะไรหรือเปล่า ฮะมันมีอย่างลูกเออ มีอย่างน้อ เลี้ยงน้องเหรอหลิวเลี้ยงน้องเหรอคุณน้องเพิ่น น้องเพิ่นมีสี่ตัวพี่น้อง เลี้ยงกันมาแต่น้อยหาข้าวป้อนคือกัน หลิวเอิ้นน้องมากินเร็ว เอิ้นน้องมากินน้ำเร็ว แบ่งน้องกินด้วยลูกแบ่งน้องกินด้วย อย่างเหรอมันมีอย่างในหัน มีอะไรในนั้น ธรรมชาติบ้านๆพี่น้อง ค่ำมากก็อยู่แบบนี้ล่ะ ตัดหญ้าตัดหยังให้งัวแล้วกันนี่ล่ะ หลิวเขาก็มาช่วยแม่ตัดหญ้าคือกัน มาหากินแมงกินตั๊กแตน เคลียร์เบิ่งดูเคลียร์แม่แม่กินน้ำแม่ดู หลิวเอ้ย หลิวได้กินอะไรอะลูก หึ ไหนอะไร มีเปล่าไหนเจอเปล่าไหนไม่รู้ให้ ไหน ไหนมีอะไรมาดูดิ เอ้ยมีหนอนหรือเปล่ามาดูดิ นี่มีเยอะแยะเลยมาดูดิ ไข่อะไรอะ นี่ไงลูก มีเปล่า ใส่เบิ้งให้แม่เบิ้งดูมันมีอย่าง นี่ไง นี่ไงเยอะแยะเลยนี่นี่นี่เดี๋ยว อันนี้นี่นี่ไง ไหนเจอยัง เออน่ะมองแม่เคลียร์นั่นเบิ่งมันมีบ่ เคลียร์เบิ่งดู มีหยังบ่นั่น เคลียร์เบิ่งมันมีหนอนกินบ่ เคลียร์เลย เคลียร์ดูดิ เคลียร์เบิ่งดูลูก เอ้ยบักหลีเว้ยบักหลีหูจักความคือหยังนี่พี่น้อง ความคือหยังนี่ ไปหน้ากะแลนน้ำก้นก้อยต้อยก้อยต้อย ไปหน้านำ หาตัดหญ้าตัดยุงให้งัวกะแลนไปนำคือหมา หมาแลนมันกะแลนคือกัน ไหนมันมีอะไรกิน ฮะ มีอะไรกินลูก หืม มาสวัสดีครับผมก่อนเร็วมาสวัสดีครับ เร็ว มาสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ดู ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้าไก่บ้านบ้านบักหลิว ลูกชายยายจอยจ้าขอบคุณครับ